สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กับคุณครูอนุพงษ์คงศักดิ์นะครับในวันนี้ครับเรายังอยู่ในบทเรียนเดิมอยู่นะครับคือบทเรียนที่3ครับการเป็นพลเมืองดิจิตอล นะครับโดยจุดประสงค์ของบทเรียนนะครับเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะครับนักเรียนนะครับจะต้องสามารถนะครับบอกวิธีการป้องกันตนเองครับและผู้อื่นจากภัยที่เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีนั่นเองนะครับเรามาดูกันครับว่าในวันนี้เราจะเรียนในหัวข้ออะไรกันบ้างนะครับในหัวข้อที่1นะครับเกี่ยวกับเรื่องความเป็นส่วนตัวนะครับและเรื่องที่2นะครับสิทธิและความรับผิดชอบนะครับเรามาดูในเรื่องที่1กันเลยนะครับความเป็นส่วนตัว ในปัจจุบันครับได้มีการใช้สื่อเทคโนโลยีนะครับต่างๆนะครับในโลกโซเชียลมีเดียนะครับการใช้โซเชียลมีเดียนี้นะครับนักเรียนก็จะต้องทำการสมัครสมาชิกลงไปใช่ไหมครับซึ่งการสมัครสมาชิกนี้แหละครับนักเรียนก็ต้องใส่ข้อมูลลงไป นะครับซึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เรามีสิทธิ์ที่จะปกปิดนะครับไม่ให้ผู้อื่นนะครับได้มาทราบข้อมูลบางอย่างของเรา ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นนะครับล้วนแต่มีประโยชน์นะครับซึ่งประโยชน์อย่างแรกที่ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ทราบกันคือมีประโยชน์นะครับในทางธุรกิจนักเรียนเริ่มสงสัยกันหรือยังครับว่าข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับเพียงแค่น้อยนิดจะไปมีผลประโยชน์ทางธุรกิจได้อย่างไรนะครับวันนี้ครูจะมายกตัวอย่างนะครับเกี่ยวกับกรณีในชีวิตประจำวันของนักเรียนที่ครูคิดว่านักเรียนทุกคนนะครับต้องเคยทำกันอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นนะครับนักเรียนนะครับต้องการนะครับซื้อของในเว็บออนไลน์หรือเป็นแอปพลิเคชันซื้อขายก็ได้นะครับปัจจุบันก็มีมาให้นักเรียนเลือกใช้อยู่หลากหลายเว็บไซต์หรือหลากหลายแอปพลิเคชันเลย ครั้งแรกที่นักเรียนใช้แอปพลิเคชันนั้นในการซื้อของออนไลน์นักเรียนจะเจอสินค้ามากมายครับมีหลากหลายหมวดหมู่หากนักเรียนต้องการสินค้าอะไรสักหนึ่งอย่างยกตัวอย่างเช่นนักเรียนต้องการรองเท้านะครับในหน้าแรกก็จะมีสินค้ามากมายอาจจะมีรองเท้าขึ้นมาปะปนบ้างนะครับนักเรียนก็ต้องทำการค้นหานะครับว่ารองเท้าของนักเรียนนะครับอยู่ในหมวดหมู่ใดอาจจะใช้วิธีการเลือกไปที่หมวดหมู่หรือใช้วิธีการพิมพ์ค้นหาก็ได้นะครับจะทำให้นักเรียนนะครับได้พบกับผลลัพธ์นั้นนะครับจากนั้นนะครับเมื่อนักเรียนได้ทำการซื้อสินค้าชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่นักเรียนคิดคือเราได้ทำการชำระเงินอย่างเดียว
กสินิเว
นะครับและเราก็รอรับของได้เลยใช่ไหมครับนักเรียนเคยสังเกตไหมครับว่าอีกวันหนึ่งเวลาที่นักเรียนเปิดแอปพลิเคชันนั้นขึ้นมา นะครับแอปพลิเคชันหน้าแรกนั้นจะเต็มไปด้วยสินค้าที่เกี่ยวกับรองเท้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าลดราคา 50% สินค้าซื้อ1แถม1หรือเป็นสินค้าแบรนด์ดังๆที่กำลังวางขายอยู่ณตอนนี้นะครับนักเรียนอาจจะไม่ได้คาดคิดอะไรถึงตรงนั้นก็ได้นักเรียนอาจจะคิดว่าเป็นความพิเศษของแอปพลิเคชันที่สามารถตอบสนองความต้องการได้แต่สิ่งนั้นแหละครับทางบริษัทหรือทางแอปพลิเคชันได้เก็บรวบรวมข้อมูลของเราไปในตอนที่เราทำการซื้อสินค้านั่นเองจากนั้นทางแอปพลิเคชันจะทำการส่งโฆษณามายังแอปพลิเคชันของเรานะครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่แอปพลิเคชันของเราจะเต็มไปด้วยสินค้าที่เราเคยซื้อหรือสินค้าที่เราเคยค้นหานั่นเองนะครับ เรามาดูกันครับว่าข้อมูลอะไรบ้างที่ทางแอปพลิเคชันได้เก็บข้อมูลของเราไปใช้เพื่อการทำโฆษณาทางการตลาดนะครับข้อมูลอันแรกเลยนะครับคือที่อยู่ของเรานะครับตรงนี้มีผลอะไรทำไมถึงที่อยู่ของเราสามารถไปช่วยนะครับในการทำโฆษณานะครับการตลาดให้กับแอปพลิเคชันนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับครูทำการลงทะเบียนไปว่าครูอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ สมมุตินะครับภายในช่วงฤดูหนาวนะครับในแอปพลิเคชันของครูที่ครูกดเข้าไปซื้อของอาจจะเต็มไปด้วยเสื้อกันหนาวหมวกไหมพรมหรือถุงมือนะครับเพราะตรงนี้นะครับเขาก็สามารถนำข้อมูลที่อยู่ของเรานะครับนำไปวิเคราะห์ทางการตลาดและส่งโฆษณากลับมาให้เรานั่นเองนะครับเรามาดูในข้อมูลในส่วนที่2นั่นก็คือเพศส่วนที่3รายได้และส่วนที่4คือกลุ่มเพื่อนนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับก็นับว่าเป็นข้อมูลสำคัญที่จะช่วยในการวิเคราะห์การตลาดนะครับให้ทางแอปพลิเคชันนั้นนะครับสามารถส่งโฆษณาไปยังกลุ่มเป้าหมายที่ตรงจุดนะครับซึ่งจะสามารถทำการสร้างยอดขายได้นะครับนักเรียนเคยสงสัยไหมต่อให้โฆษณามายังไงเราก็ไม่ซื้อหรอกนะครับแต่ถ้าโฆษณานั้นเต็มไปด้วยโปรโมชั่นหรือการลดราคาล่ะครับตรงนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของการตลาดนั้นก็ได้ซึ่งนะครับการที่เราจะเลือกใช้แอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ต่างๆนะครับนักเรียนก็ควรจะนะครับปกป้องข้อมูลของนักเรียนให้ดีควรจะมั่นใจครับว่าเว็บไซต์ที่นักเรียนได้ทำการสมัครสมาชิกหรือใช้ไปเป็นเว็บไซต์ที่ปลอดภัยหรือเป็นแอปพลิเคชันที่น่าเชื่อถือนั่นเองหากข้อมูลเหล่านี้นะครับตกลงไปนะครับยังเว็บไซต์นะครับที่มีการหลอกลวงนักเรียนอาจจะเสียผลประโยชน์ไปก็ได้นี่คือสิทธิ์ที่นักเรียนนะครับจะสามารถปกปิดข้อมูลของนักเรียนได้นั่นเองนะครับ นอกจากสิทธิ์ที่เราจะสามารถปกป้องข้อมูลของเราเองนั้นแล้วนะครับสิ่งที่เราควรกระทำต่อไปก็คือเราไม่ควรไปละเมิดความเป็นส่วนตัวนะครับของบุคคลอื่นเช่นเดียวกันนะครับดังสถานการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับไม่ว่าเราจะไปถ่ายรูปบุคคลโดยที่เจ้าตัวยังไม่รู้ตัวเลยครับหรือเราอาจจะไปถ่ายรูปสถานที่ในที่ห้ามถ่ายนะครับหรือสถานที่ที่ไม่ควรถ่ายโดยเราไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของสถานที่เลยครับ ซึ่งการกระทำเช่นนี้ก็เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะครับเมื่อเราต้องการถ่ายรูปบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเราควรเดินไปขออนุญาตในการถ่ายรูปนะครับเพื่อไม่เป็นการไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนที่เรากำลังจะถ่ายรูปหรือหากถ้าเราต้องการจะถ่ายรูปสถานที่แห่งใดนะครับเราก็ควรขออนุญาตสถานที่แห่งนั้นซะก่อนอาจจะไปขอจากเจ้าของก็ได้และที่สำคัญหากสถานที่แห่งนั้นมีป้ายเตือนกำกับไว้แล้วว่าห้ามถ่ายรูปหรือห้ามนำกล้องถ่ายรูปเข้าไปเราก็ควรจะปฏิบัติตามกฎที่เขาเขียนไว้นั่นเองนะครับคราวนี้ครับมาสู่เกร็ดความรู้กันนิดหนึ่งนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการใช้คุกกี้นะครับคุกกี้ในที่นี้นะครับไม่ใช่ขนมที่นักเรียนนะครับใช้ในการกินกันนะครับแต่คุกกี้ในที่นี้นะครับคือนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ในการใช้งานเว็บไซต์นะครับนักเรียนเคยไหมครับที่นักเรียนเข้าใช้เว็บไซต์อะไรนะครับเป็นประจำนะครับอาจจะยกตัวอย่างก็ได้ว่าเช่นนักเรียนทำการเข้าไปในเว็บไซต์ซื้อขายสินค้านะครับก่อนที่นักเรียนจะใช้งานนักเรียนก็ต้องสมัครสมาชิกใช่ไหมครับใส่ username นะครับใส่ password ถึงจะสามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้าได้ก่อนจะซื้อสินค้านักเรียนก็ต้องเลือกรายการสินค้าให้ไปอยู่ในตะกร้าสินค้าก่อนใช่ไหมครับ แต่ในขณะนั้นนักเรียนอาจจะยังไม่ชำระเงินนะครับนักเรียนอาจจะปิดแท็บนั้นไปนะครับและครั้งต่อมานักเรียนก็เปิดไปที่เว็บไซต์นี้เหมือนเดิมอีกครั้ง นักเรียนเคยสังเกตไหมครับว่านักเรียนไม่ต้องใส่ชื่อผู้ใช้งานหรือใส่รหัสผ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งและที่สำคัญครับสินค้าที่อยู่ในตะกร้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมทำไมล่ะครับทำไมเว็บไซต์ถึงจำข้อมูลเหล่านี้ได้นั่นก็เป็นเพราะว่ามีคุกกี้นะครับที่อยู่ในเว็บไซต์ทำการจดจำข้อมูลของเราที่เราเคยใช้งานนั่นเองคราวนี้นะครับนักเรียนก็อาจจะเกิดประเด็นสงสัยแล้วว่าไอ้ตัวเจ้าคุกกี้เนี่ยจะเข้ามานะครับดูข้อมูลส่วนตัวของเราหรือเปล่าเพราะเราก็มีข้อมูลส่วนตัวมากมายอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับเรามาดูประเด็นแรกกันครับคุกกี้นะครับไม่ใช่ซอฟต์แวร์ภายในเครื่องคุกกี้จะเป็นสิ่งที่อยู่ภายในเว็บไซต์ดังนั้นนักเรียนมั่นใจได้เลยครับว่าคุกกี้จะไม่เข้ามาล้วงหรือเข้ามาดูข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับและที่สำคัญนะครับจะไม่มีการแฝงไวรัสมาพร้อมกับคุกกี้นะครับดังนั้นนะครับนักเรียนก็สามารถสบายใจได้เลยนะครับเพราะว่าคุกกี้จะเข้ามาอำนวยความสะดวกมากกว่าเข้ามาให้โทษเรานั่นเองนะครับคราวนี้ครับเรามาดูในหัวข้อถัดไปกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องสิทธิและความรับผิดชอบนะครับสิทธิและความรับผิดชอบนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นพื้นที่แห่งความสร้างสรรค์เปิดโอกาสนะครับให้ทุกคนนะครับได้นำผลงานหรือชิ้นงานมาเผยแพร่นะครับซึ่งชิ้นงานเหล่านั้นนะครับก็ล้วนแต่เป็นทรัพย์สินทางปัญญา เมื่อชิ้นงานเหล่านั้นนะครับเผยแพร่ลงโลกโซเชียลมีเดียนะครับก็จะได้รับการคุ้มกันจากกฎหมายลิขสิทธิ์หรือ Copyright นั่นเองนะครับดังนั้นบุคคลใดที่นำผลงานไปใช้โดยไม่ขออนุญาตหรือไม่ระบุถึงเจ้าของนะครับก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับในฐานะที่เราเป็นผู้สร้างชิ้นงานนะครับหรือผลิตชิ้นงานเราสามารถนะครับเผยแพร่ชิ้นงานสู่โลกโซเชียลมีเดียหรือในอินเทอร์เน็ตโดยมีรูปแบบการเผยแพร่นะครับ2รูปแบบดังนี้ รูปแบบที่1นะครับคือการเผยแพร่ผลงานให้เป็นสมบัติสาธารณะนะครับหรือเราเรียกว่า Public Domain นั่นเองซึ่งจะมีลักษณะนะครับสัญลักษณ์เป็นรูปวงกลมเข็มขัดคาดและมีตัว C อยู่นะครับหากนักเรียนเห็นสัญลักษณ์นี้อยู่ในสื่อหรือชิ้นงานใดในอินเทอร์เน็ตนั่นหมายความว่าเราสามารถนำสื่อนั้นไปใช้งานได้อย่างอิสระโดยเราไม่จำเป็นต้องระบุแหล่งที่มาหรือให้เครดิตเจ้าของนั่นเองนอกจากนั้นหากชิ้นงานนั้นมีลิขสิทธิ์นะครับแต่เจ้าของชิ้นงานได้เสียชีวิตไปมากกว่า50ปีชิ้นงานนั้นนะครับก็จะกลายเป็นสมบัติสาธารณะเช่นเดียวกันต่อมานะครับในรูปแบบของการเผยแพร่ลักษณะที่2นะครับคือการเผยแพร่ผลงานที่อนุญาตให้ผู้อื่นนะครับนำไปใช้หรือพัฒนาต่อยอดได้นะครับนั่นก็คือนะครับ Creative Commons นั่นเองครับหรือนะครับสัญลักษณ์จะเป็นลักษณะรูปวงกลมและมีตัว CC อยู่ข้างในนะครับซึ่งการเผยแพร่ในลักษณะนี้นะครับก็ค่อนข้างนะครับจะเปิดโอกาสนะครับให้เราสามารถเผยแพร่ชิ้นงานได้อย่างหลากหลายเรามาดูกันครับว่า Creative Commons มีอะไรบ้าง สัญญาอนุญาต Creative Commons นะครับในประเทศไทยที่เราจะพบเห็นกันนะครับจะพบเห็นกันอยู่ทั้งหมด4สัญลักษณ์ด้วยกันแต่หากนักเรียนไปศึกษานะครับสัญญา Creative Commons ตัวนี้ในต่างประเทศนักเรียนอาจจะพบเจอสัญลักษณ์ที่มากกว่านี้นะครับวันนี้เรามาทราบนะครับกันเพียงแค่4สัญลักษณ์ก่อนนะครับที่ใช้ในประเทศไทยนะครับสัญลักษณ์ที่1นะครับคือสัญลักษณ์ BY นะครับจะเป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นวงกลมนะครับและมีรูปคนอยู่ด้านในนะครับสัญลักษณ์ที่2 NC นะครับเป็นรูปวงกลมเข็มขัดคาดพร้อมกับมีสกุลเงินนะครับอยู่ด้านในนะครับสัญลักษณ์ที่3ครับคือสัญลักษณ์ ND นะครับจะมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ด้านใน และสัญลักษณ์สุดท้ายนะครับสัญลักษณ์ SA นะครับจะเป็นรูปนะครับเข็มที่หมุนเป็นวงกลมในลักษณะของการทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนักเรียนพอจะทราบแล้วนะครับว่า4สัญลักษณ์นี้นะครับมีลักษณะหน้าตาอย่างไรและมีตัวย่ออย่างไรนะครับเรามาดูกันครับว่าแต่ละตัวนะครับมีความหมายนะครับในการใช้งานในการเผยแพร่ในระดับใดบ้าง สัญลักษณ์ที่1ครับ attribution นะครับหรือตัวย่อก็คือ BY นั่นเองนะครับตัวนี้ครับหากเราพบในชิ้นงานใดก็ตามนะครับการใช้นะครับผลงานนั้นนะครับเราสามารถทำซ้ำได้ครับแจกจ่ายได้ดัดแปลงได้ครับแต่มีเงื่อนไขครับคือต้องให้เครดิตที่มาเจ้าของผลงานนั้นนั่นเองนะครับ เรามาดูในสัญลักษณ์ถัดมาครับคือ non commercial ครับหรือตัวย่อคือ NC นั่นเองนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับให้ความหมายว่านะครับเราสามารถนำผลงานนั้นนะครับมาใช้ทำซ้ำได้นะครับสามารถนำมาใช้แจกจ่ายได้นะครับและสามารถดัดแปลงได้นั่นเองแต่มีเงื่อนไขว่านะครับจะต้องนะครับไม่นำไปใช้เพื่อการค้านั่นเองนะครับ คราวนี้ครับเรามาดูในสัญลักษณ์ที่3กันนะครับ non derivative นะครับหรือ ND นั่นเองครับตัวนี้ครับหากเรานะครับต้องการนำผลงานนั้นมาใช้นะครับเราสามารถทำซ้ำได้ครับเราสามารถแจกจ่ายชิ้นงานนั้นได้ครับแต่เราห้ามดัดแปลงชิ้นงานนั้นเป็นอันขาดเลยนะครับต่อมาครับเป็นสัญลักษณ์สุดท้ายนะครับสัญลักษณ์ Share Alike นะครับหรือตัวย่อคือ SA นั่นเองนะครับโดยสัญลักษณ์นี้นะครับชิ้นงานที่เรานำมาใช้งานนะครับสามารถทำซ้ำได้ แจกจ่ายได้ดัดแปลงได้นะครับแต่ผลงานนั้นนะครับที่ดัดแปลงจะต้องนะครับกำกับด้วยสัญญาอนุญาตแก้ไขเดียวกันกับต้นฉบับ ยกตัวอย่างเช่นผลงานนี้นะครับที่นักเรียนกำลังจะนำมาใช้งานนะครับมีสัญญาอนุญาต Creative Commons อยู่นะครับการที่นักเรียนจะนำไปดัดแปลงนะครับหรือนำไปแจกจ่ายหรือนำไปทำซ้ำนักเรียนจะต้องมีสัญญาอนุญาต Creative Commons นี้ติดไปด้วยนะครับตอนนี้นะครับนักเรียนก็ทราบแล้วว่าทั้ง4สัญลักษณ์นี้มีความหมายว่าอย่างไรเราสามารถกระทำกับชิ้นงานนั้นทำอะไรได้บ้างคราวนี้ครับเรามาดูกันว่ารูปแบบการใช้งานสัญญาอนุญาต Creative Commons นะครับสามารถใช้งานได้กี่รูปแบบและแต่ละรูปแบบนะครับมีวิธีการใช้งานอย่างไร รูปแบบของการใช้งานสัญญาอนุญาต Creative Commons มีทั้งหมด 6 รูปแบบด้วยกันนะครับที่จะใช้งานนะครับเรามาดูกันครับที่รูปแบบที่1จากรูปทางรูปแรกเลยนะครับนักเรียนเห็นไหมครับว่ารูปแบบที่1นะครับมีสัญลักษณ์ Creative Commons อยู่1สัญลักษณ์นั่นก็คือสัญลักษณ์ BY นักเรียนนะครับทราบไหมครับว่ารูปแบบนี้นะครับหมายความว่าอย่างไร เรามาดูเฉลยกันครับ ถ้านักเรียนพบเห็นรูปแบบนะครับสัญญาอนุญาต Creative Commons ในรูปแบบที่ 1 นี้นะครับนั่นหมายถึงนะครับนักเรียนนะครับสามารถนำไปใช้ได้นะครับทำซ้ำได้แจกจ่ายได้นะครับและก็ดัดแปลงได้ด้วยเช่นกันแต่นักเรียนต้องระบุแหล่งที่มานั่นเองนะครับมาดูในรูปแบบที่ 2 กันครับมีสัญลักษณ์ BY และมีสัญลักษณ์ SA พอจะนึกออกกันไหมครับว่า 2 สัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไร มาดูคำตอบกันครับนั่นหมายถึงนะครับอนุญาตนะครับให้นำไปใช้ได้ทำซ้ำได้แจกจ่ายได้ดัดแปลงได้ครับแต่ต้องระบุแหล่งที่มาและหากดัดแปลงจะต้องใช้สัญญาอนุญาตนะครับเดียวกันกับต้นฉบับนั่นเอง คราวนี้ครับ มาดูในรูปแบบถัดมาครับรูปแบบที่3นะครับมีอยู่2สัญลักษณ์ด้วยกันนะครับก็คือสัญลักษณ์ BY นะครับและสัญลักษณ์ NC นั่นเองนะครับเรามาดูกันครับว่า2สัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไรอนุญาตนะครับให้นำผลงานไปใช้ได้ทำซ้ำได้แจกจ่ายได้หรือดัดแปลงชิ้นงานนั้นได้นะครับแต่ต้องระบุแหล่งที่มานะครับและต้องไม่ใช้เพื่อการค้านะครับ มาดูรูปแบบที่ 4 กันครับคราวนี้รูปแบบที่ 4 ครับมีสัญลักษณ์ Creative Commons อยู่ 3 สัญลักษณ์ด้วยกันเลยนะครับก็คือมี BY NC และ SA นักเรียนพอจะทราบไหมครับว่า 3 สัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไรมาดูคำตอบกันครับ รูปแบบนี้นะครับอนุญาตนะครับให้นำผลงานไปใช้ได้นะครับทำซ้ำได้แจกจ่ายได้นะครับและสามารถดัดแปลงได้นั่นเองนะครับแต่ที่สำคัญก็คือนะครับจะต้องระบุแหล่งที่มานะครับห้ามนำไปใช้เพื่อการค้านะครับหากดัดแปลงจะต้องใช้สัญญาอนุญาตนะครับเดียวกันกับต้นฉบับนั่นเอง นะครับคราวนี้นะครับมาดูรูปแบบที่ 5 กันครับรูปแบบที่5นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สัญลักษณ์นะครับได้แก่ BY นะครับและ ND ด้วยกันนะครับนักเรียนมาดูครับว่าความหมายของมันคืออะไรนะครับ BY กับ ND นะครับก็คืออนุญาตให้นำผลงานนั้นไปใช้ได้ทำซ้ำได้นะครับแจกจ่ายได้นะครับแต่ต้องระบุแหล่งที่มาครับและห้ามดัดแปลงชิ้นงานนั้นเป็นอันขาดมาถึงรูปแบบสุดท้ายครับรูปแบบที่6นะครับรูปแบบที่ 6 นี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 3 สัญลักษณ์ด้วยกันนะครับสัญลักษณ์ที่ 1 คือ BY นะครับสัญลักษณ์ที่ 2 คือ ND และสัญลักษณ์ที่ 3 คือ NC นะครับเรามาดูกันครับว่าความหมายของรูปแบบนี้หมายถึงอะไรนะครับ ความหมายของรูปแบบนี้นะครับหมายถึงนะครับเราสามารถนำชิ้นงานนั้นไปใช้ได้ครับสามารถนำไปทำซ้ำได้สามารถแจกจ่ายได้ครับ แต่นักเรียนต้องระบุแหล่งที่มาครับห้ามใช้เพื่อการค้านะครับและห้ามดัดแปลงนั่นเองจบลงแล้วครับสำหรับ 6 รูปแบบครับในการใช้สัญญาอนุญาต Creative Commons นักเรียนสังเกตไหมครับทั้ง 6 รูปแบบนี้มีอยู่สัญลักษณ์หนึ่งที่ปรากฏทั้ง 6 รูปแบบ นั่นคือสัญลักษณ์ใดครับ ถูกต้องครับคือสัญลักษณ์ BY นะครับทั้ง 6 รูปแบบจะมีสัญลักษณ์ BY ปรากฏอยู่ทุกรูปแบบนั่นหมายถึงอะไรครับการใช้งานหรือการนำผลงานของคนอื่นมาใช้นะครับเราควรให้ความสำคัญเราควรให้เครดิตเขาทุกครั้งนะครับคราวนี้ครับเรามาดูระดับสิทธิ์ของการใช้งานกันจากภาพที่ปรากฏที่หน้าจอเลยนะครับโดยจะมีการแบ่งระดับนะครับตั้งแต่การเปิดกว้างการใช้งานจะอยู่ทางด้านบนนะครับและการระงับสิทธิ์การใช้งานจะอยู่ทางด้านล่างสุดนะครับโดยจากภาพนะครับระดับบนสุดนะครับคือค่อนข้างจะเปิดกว้างนะครับสามารถทำอะไรได้เยอะนะครับได้แก่การเผยแพร่ชิ้นงานได้ทำซ้ำได้นะครับดัดแปลงได้นะครับสามารถทำเพื่อการค้าก็ได้นะครับจะมีรูปแบบนะครับของสัญญาอนุญาต Creative Commons นะครับ2รูปแบบด้วยกันได้แก่รูปแบบที่ 1 BY และรูปแบบที่2นะครับ BY กับ SA นั่นเองนะครับต่อมาครับในระดับที่2นะครับระดับความเปิดกว้างก็จะลดน้อยลงมาในระดับ1นะครับสามารถทำได้เฉพาะการเผยแพร่ได้ทำซ้ำได้และดัดแปลงได้แค่นั้นเองนะครับก็จะมี2รูปแบบการใช้งานดังภาพเลยนะครับและในรูปแบบที่3ระดับสิทธิ์การใช้งานก็จะลดน้อยลงมาเหลือเฉพาะการเผยแพร่ได้นะครับทำซ้ำได้อย่างเดียวก็จะมี2รูปแบบของสัญญาอนุญาต Creative Commons นะครับและสุดท้ายเลยคือสงวนลิขสิทธิ์นะครับจะเป็นลักษณะเป็นรูปวงกลมและมีตัว C นะครับถ้านักเรียนเจอสัญลักษณ์นี้ในผลงานใดนะครับนั่นหมายถึงผลงานนั้นนะครับนักเรียนไม่สามารถนำไปเผยแพร่ได้ไม่สามารถนำไปทำซ้ำได้ไม่สามารถดัดแปลงได้และไม่สามารถนำไปใช้เพื่อการค้าได้นั่นเองนะครับเมื่อนักเรียนทราบแล้วนะครับเรื่องสิทธิ์การใช้งานนะครับเกี่ยวกับผลงานในโลกโซเชียลมีเดียหรือในโลกอินเทอร์เน็ตนักเรียนควรตระหนักให้ดีนะครับหากเราต้องการนำสื่อของใครมาใช้งานอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญหากนักเรียนเป็นผู้สร้างสื่อหรือนักเรียนเป็นผู้สร้างผลงานนักเรียนก็ต้องรู้จักนะครับการปกป้องชิ้นงานของตนเองนะครับไม่ให้ถูกผู้อื่นนะครับนำผลงานของเราไปสวมรอยนะครับเป็นผลงานของเขาสรุปสิ่งที่เรียนในวันนี้นะครับเรื่องแรกนะครับก็คือความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะครับเรื่องที่2ก็คือสิทธิและความรับผิดชอบเรามาดูกิจกรรมท้ายบทกันครับครูมีงานมาให้นักเรียนทำนะครับ2ข้อด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ข้อที่1ครับให้นักเรียนยกตัวอย่างข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนครับที่นักเรียนยินดีเผยแพร่ให้กับกลุ่มคนต่อไปนี้ครับกลุ่มคนที่1ครับคนในครอบครัวนักเรียนลองคิดสิครับมีข้อมูลอะไรบ้างที่นักเรียนยินยอมให้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่หรือคุณป้าคุณตานะครับคุณอาคุณยายนะครับสามารถมารู้ข้อมูลของเราได้นะครับกลุ่มคนที่2คือเพื่อนในห้องนะครับเพื่อนในห้องเรียนนั่นเองนักเรียนยินดีที่จะให้เพื่อนรู้ข้อมูลอะไรบ้าง กลุ่มคนที่3ครับครูในโรงเรียน และกลุ่มคนสุดท้ายครับกลุ่มคนสาธารณะนะครับนักเรียนลองจำแนกดูครับว่าข้อมูลอะไรบ้างที่เราอยากให้กลุ่มคนต่างๆนี้นะครับได้รู้นะครับ มาดูข้อที่2ครับข้อที่2นี้นะครับให้นักเรียนนะครับสร้างสรรค์ชิ้นงานมา1ชิ้นงานนะครับอาจจะเป็นภาพกราฟิกภาพถ่ายหรืองานสร้างสรรค์นะครับขึ้นอยู่กับว่านักเรียนถนัดนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบใด
กสิทธิ์พบเพื่อน
จากนั้นนะครับให้นักเรียนเลือกใช้สัญญาอนุญาต Creative Commons นะครับที่คิดว่าต้องการใช้ในการเผยแพร่ผลงานของนักเรียน พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลครับว่าทำไมนักเรียนถึงใช้สัญญาอนุญาต Creative Commons รูปแบบนี้นะครับเมื่อนักเรียนทำงานทั้ง2ชิ้นที่ครูมอบหมายไว้แล้วนะครับนักเรียนนะครับอย่าลืมส่งนะครับคุณครูประจำรายวิชาด้วยนะครับเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของผลงานของนักเรียนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน